ใจเย็น ใจเย็นไว้ก่อน ฮานินเป็นแมวฉลาด ที่ทำแบบนี้ต้องมีเหตุผลแน่นอน ถึงจะเสียสิทธิ์ครอบครองไปบ้าง แต่ความผิดปกติของหน้าต่างระบบก็หยุดแล้ว นายมาอยู่นี่นี่เอง อะ มาแล้วเหรอครับ ว่าแต่นายมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า คือว่าเรื่องนั้นนะครับ ว่าไงนะ นั่นมันปรสิตครอบครองไม่ใช่เหรอ ปรสิต มันคืออะไรเหรอครับ มันคือเจ็ดหายนะเหมือนกับฮานินยังไงล่ะ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ เรื่องนั้นผมก็ไม่ค่อยรู้ นายไปเก็บตัวฝึกวิชามาจากไหนกันเนี่ย สมมุติว่าบล็อก A ติดเชื้อน่ะ ทันทีที่ซื้อสิทธิ์ครอบครองบล็อกนั้น คนที่ซื้อก็จะติดเชื้อไปด้วย และเมื่อผู้ติดเชื้อไปซื้อสิทธิ์ครอบครองบล็อกอื่น บล็อกนั้นก็จะติดเชื้อปรสิตตามไปด้วย กระบวนการนี้จะวนซ้ำนับครั้งไม่ถ้วนจนนำไปสู่หายนะในที่สุด นอกจากจะแพร่พันธุ์ได้อย่างมหาศาลแล้ว และไม่มีลักษณะเด่นชัดให้เห็น ทำให้ถึงติดเชื้อไปก็รู้ตัวได้ยาก กว่าจะรู้ตัวมันก็แพร่กระจายไปทั่วแล้ว เหมือนกับนายนั่นแหละ ถ้าบล็อกถูกปรสิตกินจะเป็นยังไงเหรอครับ ก็จะสูญเสียฟังก์ชันของบล็อกไป buff และ debuff จะหายไป และทางเข้าออกก็จะถูกปิดด้วย บล็อกที่เคยครอบครองก่อนหน้านี้ ถ้าก้าวเข้าไปเมื่อไหร่ก็จะติดเชื้อทันที เพราะงั้นต้องระวังให้ดี 90 บล็อกยังอยู่เหมือนเดิม การที่สิทธิ์ครอบครองส่วนที่เหลือยังอยู่นี่ หมายความว่าฮานินกินไปเฉพาะสิทธิ์ครอบครองที่ติดเชื้ออย่างนั้นหรอ แน่อยู่แล้ว ฮานินไม่มีทางกินสิทธิ์ครอบครองโดยไม่มีเหตุผลหรอก ใช่ไหมฮานิน ก็ได้ก็ได้ พรแห่งความอุดมสมบูรณ์ อุตส่าห์สร้างทางไว้แล้วเชียว บล็อกที่เชื่อมกับตัวเมืองหายไปหมดเลยแฮะ จะว่าไปแล้วตอนซื้อสิทธิ์ครอบครองแถวตัวเมือง เหมือนจะมีกลุ่มอำนาจอื่นอยู่ด้วยนี่ ถ้าเป็นปรสิตก็ต้องมียากำจัดปรสิตใช่ไหมครับ จะมีได้ยังไง แล้วที่ผ่านมาแก้ปัญหากันยังไงครับ ดูเหมือนจะมีวิธีแก้อยู่หรอก แต่ก็ไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเปิดเผยออกมา อาจจะมีข้อจำกัดมากขึ้นในการเข้าออกระหว่างพื้นที่ก็ได้นะ เป็นอะไรไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว จี้ จี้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  ตอนนี้ฉันยุ่งอยู่นะ แฮมโด จี้ อ่า ท่านเทพี อัครสาวกจะเป็นยังไงบ้างนะ อูด อย่าไปกังวลเลยพะยะค่ะท่านเทพี จิบจิบ เจ้าอัครสาวกไม่ได้เรื่อง จิบ ตอนนี้เวลาที่ทุ่มเทให้กับท่านเทพีคนเดียวก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว จิบ แต่ได้ยินมาว่าเขาไปเลี้ยงแมวอยู่บล็อกข้างๆพะยะค่ะ จิบ ถ้าคณะสาวกกลับมาต้องสั่งสอนให้เข็ดหลาบสักหน่อยแล้ว นี่ข้าแพ้กระทั่งแมวสินะ อึ ไม่ได้หมายความแบบนั้น จิบ แควก อะไรน่ะ กลิ่น ได้กลิ่นหอมน่าอร่อย อูด กลิ่นหอมเหรอ อูด อยู่ไหน อยู่ไหน จิบ เจ้าคงหมายถึงพวกเราต่างหาก จิบ เจ้าปีศาจ ถ้าไม่ถอยไปแล้วก็ คิ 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 จิบ เจ้าต้องเสียใจที่มาที่นี่ อูด กล้าดียังไงเอาของกินมาหลอกข้า เด็กๆ ไม่ได้นะ ลำพังพวกเจ้าสู้เจ้านั่นไม่ไหวหรอก จบสิ้นกันแค่นี้แหละ จิ๊บ ลองชิมลูกเตะทอร์นาโดเพลิงของข้าหน่อยเป็นไง เด็กๆ ไม่เป็นไรกันใช่ไหม แย่แล้ว ช่วยไม่ได้ ถึงจะเป็นพอยท์ที่อัครสาวกหามาด้วยความลำบากก็เถอะ รอดมาได้เพราะนักดาบคนนั้นสินะ ทำไมถึงคำนับข้าล่ะ อันนี้กลิ่นหอมอร่อยของจริง อูฐอยู่ไหนกลิ่นหอมอร่อย จิ๊บต้องจัดการเจ้าปีศาจ จิ๊บ เอ๋ อร่อยจังแฮะ เป็นหนี้บุญคุณนักดาบซะแล้ว ดูเป็นคนดีสมกับเป็นเพื่อนของอัครสาวกจริงๆ ทุกคน ไม่เป็นไรใช่ไหม ปลอดภัยกันหรือเปล่า จิ๊บจะไม่เป็นไรได้ยังไง เจ้าอัครสาวกแห่งซวย ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนมา เจ้าโง่ เจ้าบื้อ โลฮันช่วยไว้สินะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆ ที่ช่วยปกป้องทุกคนไว้ ปรสิตครอบครองปรากฏตัว มันขวางทางก็เลยฟันทิ้ง พอโลฮันบล็อกนี้ถึงหายห่วงได้แล้วนะครับ ไม่ใช่ ครับ ไม่ได้กำจัดไปแล้วเหรอครับ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น จากนี้พวกมันจะปรากฏตัวออกมาเรื่อยๆ